สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงปีหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ คนที่เกิดปีขาลนะคะ เป็นปีที่นะคะ โดดเด่นในเรื่องของงานนะ ธุรกิจที่ลงทุนไปนะคะ หรือว่าในเรื่องของความกระตือรือร้นเนี่ย ในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้านะคะ ถือว่าจะส่งผลด้านดีในเรื่องของงานหรือธุรกิจมากๆนะคะ ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ หรือว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบนิดนึง อาจจะเป็นช่วงปีที่มีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันนะคะ เกิดขึ้น อันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่ายังส่งผลในด้านดี แต่ให้รอบคอบเรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความล่าช้าต่างๆ อาจจะเกิดขึ้น แต่มองว่าตำแหน่งนี้นะยังเป็นตำแหน่งที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะ แต่ก็ยังต้องตรวจสอบอะในเรื่องของเอกสารต่างๆ หรือเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายต่างๆ ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยในช่วงปีหน้าอาจจะเป็นปีที่มีการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะคะ หรือมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะแล้วก็ตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือเข้ามาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้เลย หรือเข้ามาสร้างความยุติธรรมให้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นปีที่มีการร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องนะคะ ก็จะเกิดผลประโยชน์นะคะที่ดีด้วยนะคะ ตำแหน่งของบริวาร ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บริวารจะเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ดวงในช่วงปีหน้า รวมถึงลูกหลานเนี่ยนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ หรือนำโชคนะคะ ในเรื่องของการงานหรือการเงินมาให้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ถือว่าเป็นปีที่ยังเข้ามาสนับสนุนกันอยู่ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้นะเกิดโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงปีหน้านั้นด้วยนะคะ แล้วถ้ามองดูในตำแหน่งไพ่โดยรวมเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่คนที่เกิดปีขาลเองนะคะ ยังส่งผลในด้านดีอยู่ สิ่งที่ไพ่ยิปซีพยากรณ์เตือนนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความใจร้อน เรื่องของปัญหาด้านความรัก หรือเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ การทำงานนะคะ ก็ยังเป็นปีที่ส่งผลในด้านดีนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หรือได้รับโอกาสดีๆในช่วงปีหน้าด้วยนะคะ ซึ่งก็มองว่าอิทธิพลของไพ่ดีๆยังเข้ามาสนับสนุนกันนะ ทำให้เป็นปีที่โดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ก็มองว่าเป็นปีที่รายได้หรือการเงินค่อนข้างดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์เล็กน้อยนะคะ ก็มองว่านะยังเป็นปีที่การเงินยังดีแหละนะคะ เพียงแต่ว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ความขัดแย้งปรากฏขึ้นอยู่ แล้วก็ไปรอบคอบตรงส่วนนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านหรือร้านค้าเนี่ยนะ หรือเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆ อาจจะเข้ามาด้วยนะ อันนี้ก็ต้องไประมัดระวัง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงปีนะคะที่มีเรื่องของความสัมพันธ์หรือมีคนเข้ามานะพัวพันในเรื่องของความรักนะคะรวมถึงคนเก่าๆอ่ะอาจจะกลับเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่ความรักยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไปก่อนรวมถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือว่าเป็นความรักที่ไม่ได้มองในเรื่องของจิตใจอ่ะมองกันด้วยเรื่องของฐานะการเงินการงานซะมากกว่ามันเลยเป็นปีที่เหมือนกับว่ามองมองว่ามีคนเข้ามาคุยแหละแต่ว่าเขาอาจจะมองในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะแล้วก็ ในเรื่องของฐานะทางสังคมอ่ะอันนี้ก็คนโสดเองก็ก็ต้องใจเย็นๆอ่ะแล้วก็พัฒนากันไปศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่คือบางคู่เนี่ยอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะหรือมีเรื่องของการแบบพูดคุยกันหรือเคลียร์ปัญหาใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะบางคนก็อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกันนะคะหรือมีการทำพินัยกรรมแหละนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะหรือมีการพูดคุยกันนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ให้ได้รับอย่างเท่าเทียมนะคะก็เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันอยู่หรือยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือผลประโยชน์นะคะซึ่งเข้ามาอยู่ในเรื่องของชีวิตคู่แหละหรือชีวิตรักนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องของอารมณ์ร้อนเรื่องของความไม่เข้าใจกันเรื่องของปัญหาจุกจิกนะคะหรือปัญหาเรื่องของมือที่สามนะมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยแล้วก็ในเรื่องของปัญหาด้านผลประโยชน์นะคะก็อาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันได้ในช่วงปีนี้ฉะนั้นก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็พยายามที่จะใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยในช่วงปีนี้นะคะคือพยายามที่จะ ใส่ใจกันแล้วก็แบบรักกันน่ะนะคะในเรื่องของความจริงใจอ่ะให้ในเรื่องของความรักความจริงใจให้แก่กันนะคะอย่าไปยึดในเรื่องของผลประโยชน์เยอะไม่งั้นชีวิตคู่หรือชีวิตรักนะคะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆนะคะนี่ให้ไปปรับตรงส่วนนี้แล้วกันแต่ถ้าถามว่าเป็นความรักที่ดีไหมมันก็ไม่ได้แย่นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีอ่ะนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังพูดคุยกันได้นะคะหรือยังให้ความเท่าเทียมกันได้อยู่ฉะนั้นก็ค่อยๆปรับกันไปแล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนี้ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยนะอาจจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะสมองและปลายประสาทรวมถึงนะคะเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารอาหารเป็นพิษนะคะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะรวมถึงอาการอักเสบภายในลำไส้ด้วยนะคะการทำงานนะคะของไตนะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้รวมถึงนะคะเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะโรคหัวใจความดันนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงปีหน้านะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเราเองอย่างเดียวนะคะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ เดือนมกราคมนะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ล่าช้าบ้างนะ แต่ยังเกิดโอกาสนะคะ ก็ให้รอบคอบเรื่องของสัญญาต่างๆ แล้วก็ให้รอบคอบเรื่องของปัญหาด้านคดีความนะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องระมัดระวังเลยนะ อาจจะมีปัญหาค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ กุมภาพันธ์ อันนี้ให้ระมัดระวัง ไม่ ไม่ใช่แต่เรื่องของงานอย่างเดียวนะ การเงิน ความรัก และก็สุขภาพด้วยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ยังเป็นเดือนที่ยังมีความ ร้อนรุ่มอยู่นะ หรือยังมีปัญหาให้ต้องกลับไปแก้ไขอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังต้องรอบคอบ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนะคะ หรือในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ควบคุมได้ละ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาไปได้ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะ ซึ่งก็ทำให้เกิดโอกาสมากๆ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นเดือนที่จะส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือการเรียนนะคะ หรือในเรื่องของการอบรมต่างๆ หรือผู้ใหญ่นะ น่าที่จะเข้ามานำโชคให้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ถือว่าธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดี แต่อาจจะถูกกดดัน แล้วก็ยังต้องรอบคอบปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ กับคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือผู้ร่วมหุ้นด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละ อันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการงานหรือการเงินนะ หรือผลประโยชน์ในช่วงเดือนนี้นะคะ พอเข้าสู่ในช่วงกรกฎาคมสิงหาคมนะคะ จะเป็นช่วงเดือนที่ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการอุปถัมภ์ด้านต่างๆจากผู้ใหญ่นะคะ เข้ามานะคะ ช่วงเดือนกันยายนตุลาคมเป็นเดือนที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมนะคะ เป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งเรื่องของการทำงานหรือการเงินนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ด้วย แต่ถือว่านะคะ ธุรกิจการงานถ้าสามารถนะคะ ใช้หลักประนีประนอมได้ และอย่าไปมีปัญหาในเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนั้นเกิดโอกาสอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานอาจจะมีคู่แข่งทางการค้าเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องแบบพยายามนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานเดินหน้าต่อไปนะคะ บางคนนี่มีโอกาสในช่วงปลายปีนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เรื่องของการเงินน่ะหรือผลประโยชน์น่ะมันไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็มีความขัดแย้งแหละ ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากทำละนะ อันนี้ก็เราก็ต้องรอบคอบด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจอาจจะรู้สึกว่าเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์เยอะเกินไปอะนะคะ ซึ่งคนที่เกิดปีขาลเองอาจจะรู้สึกกดดันบ้างนะคะ แต่มองว่ายังเป็นเดือนที่ดีนะ ไม่ใช่เดือนที่แย่อะไร มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความใจร้อนบ้าง หรือเรื่องความไม่เข้าใจกันบ้าง ก็ไปปรับกันในช่วงปลายปีนะ ยังถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ คนไหนที่มีความคิดที่อยากจะลงทุน ไปลงทุนช่วงไหนดี ไปลงทุนช่วงเมษายนหรือว่าช่วงพฤษภาคม นะคะ หรือถ้าไม่รีบร้อนอะไรอะนะคะ ก็ไปลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังก็ได้นะคะ ก็ถือว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกัน แต่ถ้าในช่วงต้นปีนี้เราอยากลงทุน ก็ไปลงทุนในช่วงเมษายน พฤษภาคมนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยเกิดโอกาสนะคะ หรือว่าการลงทุนนะเกิดกำไรนะสำหรับคนที่เกิดปีขาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาจะแนะนำอะไรเพิ่มนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ยังแนะนำนิดนึงนะว่าการทำงานเนี่ยนะคืออาจจะเป็นปีที่เราแบบต้องแบบขยันเยอะๆอะนะคะ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นให้มากๆในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ต้องเข้าหางานเข้าหาลูกค้าให้เยอะมากขึ้น สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของอารมณ์อารมณ์ร้อนนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงปีหน้านะคะ แต่มองว่าความขยันถ้าเราใช้ให้ถูกที่ แล้วก็ผลักดันตัวเองนะคะ ให้ถูกทิศทางนะคะ เราก็จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของงานหรือธุรกิจแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่ายังเป็นปีที่ราบรื่นนะ ยังมีเรื่องของรายได้หรือการเงินที่ดีอยู่ โดยเฉพาะคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ ยังเข้ามาให้การอุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของภาษีสังคมนี่แหละอาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักไพ่ยิปซีก็เตือนนิดนึงว่าให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้ง โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะ อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของการใช้กำลังนะคะ ในช่วงปีหน้านี้ต้องระมัดระวังเลย ก็คือให้ลดความขัดแย้งลงในช่วงปีหน้านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่ยิปซีบอกว่าสุขภาพร่างกายจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังหรือดูแลตัวเองด้วย โดยเฉพาะไม่ควรทำงานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูก หรืออาการเคล็ดขัดยอก หรือการอักเสบตามข้อต่อต่างๆนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่ายังเป็นปีที่ร่างกายมันจะฟื้นตัวได้เร็วแหละนะคะ แล้วก็อาจจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายนะมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีเรื่องของร่างกายนะที่แบบมีสุขภาพที่ดีแหละในช่วงปีหน้านะคะ อ่า นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีขาล ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นปีที่ดีนะคะ เป็นปีที่ประสบความสำเร็จแหละนะคะ เพราะว่าการทำงานก็โดดเด่นอยู่แล้ว มีไพ่งานออกมาถึงสองใบเลย ก็เป็นปีที่มีงานแน่นอนแหละนะคะ แล้วก็การเงินก็ยังมีไพ่ราชินีเหรียญด้วย และตำแหน่งของญาติพี่น้องอ่ะ ตำแหน่งคนรักนะ หรือตำแหน่งของบริวารหรือลูกหลานเนี่ยนะคะ ยังเข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะคะ ทำให้เรื่องของรายได้การเงินนะคะ ก็ยังเกิดขึ้นความรักก็ระมัดระวังนิดนึง มีไพ่สามดาบ โดยเฉพาะช่วงเดือนนะ อ่า มกราคม กุมภาพันธ์ แล้วก็มีนาคมนี่แหละ ปัญหาด้านความรักอาจจะเกิดขึ้น อันนี้ก็ให้ไประมัดระวังไปปรับความคิดกันนะคะ ส่วนสุขภาพก็ต้องรอบคอบอยู่แล้วนะคะ ต้องไม่ประมาทนะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ๆเนี่ยยังเข้ามาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ความยุติธรรม ไพ่เดอะซันนะคะ แล้วก็ไพ่วันพิพากษารวมถึงไพ่พลัง แล้วก็ไพ่พระสังฆราชด้วยนะคะ มีออกมาถึงห้าใบเลย ฉะนั้นเป็นปีที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือเป็นปีที่จะเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งก็มองว่านะคะ น่าที่จะส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีขาลทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยนะคะ แล้วคนไหนนะที่รับฟังแล้วนะคะ แล้วยังไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้นะคะ พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ถ้ามีความคิดที่จะทำธุรกิจหรือจะลงทุน ให้กลับมาย้อนฟังคลิปใหม่อีกรอบนึงนะ จะได้เพิ่มการตัดสินใจว่าในตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งไหนที่จะส่งเสริมดวงชะตา ก็เข้าไปทำธุรกิจตรงตำแหน่งนั้น เดือนไหนที่เป็นเดือนที่ไม่ดีก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ ก็ให้ย้อนกลับมาฟังอีกรอบนึง มันจะทำให้เราอะนะคะ มีการเตรียมตัวที่ดี แล้วก็ไม่มีปัญหาที่ค่อนข้างที่จะมากนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ